โฟร์ดีบ็อกเกอร์
คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำหยาบคายและภาพที่ค่อนข้างรุนแรง
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้เก้าอี้ในการรับชมนะครับ
เฮ้ยเราไม่ได้เป็นนะ
เฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น
กันแล้วเนี่ย
เฮ้ยคุณแป้ง
เราติดบั๊ก
คุณแป้งทำไมคุณแป้งมาอยู่ข้างนอก
บั๊กอะไรอ่ะ
ไม่เราติดบั๊ก
เฮ้ยเลือดเราเหลือแค่นิดเดียวแล้วเนี่ย
มันจะเคลื่อนที่ได้อะตอนแรกอะบางทีนิดนึง ถ้าโดดๆอะ
กี้คุณวี่
เฮ้ยอย่าปิดไฟ
มากที่สุด
ตื้อดึด
เราไฟ
ตื้อดึด
โตละมีพิรุธสุด
ตื้อดึด
บ้าแล้วอยู่นี่
เกี่ยวอะไร
ตื้อดึด ตื้อดึด
ที่จะด่า
ไหนไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
เอาดาบมาดาบมาดาบมา
ตื้อดึด
มันดูรู้ได้เหรอว่าดาบเนี่ย
ก็ดาบ
เพราะว่าดาบเลเซอร์จะชื่อว่า Killer Sword ครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองง้างและตีแรงนี่นะประเด็นดาบนี้
บริสุทธิ์แบบนี้ เอาไปบูชายัน
เอาไปบูชายันเฉย
เขาบริสุทธิ์ใช่ไหมเลยต้องบูชายัน
เป็นคน
บุรีโยนมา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 เลย
ตื้อดึด
ไม่เชื่อคุณวี่
ตื้อดึด
โยนมา
ตื้อดึด
กิบบุรีโยนมาเร็ว
ตื้อดึด
ไอ้กิบบุรีกิบบุรีโยนมาเร็ว
เอา
ใครตายยาใครตายยา
ตาบอดตาบอด
คุณกิ๊บมาแหละเดินอยู่ตอนน้ำแข็ง
กิ๊บเป็นอีกแล้วแหละ
เฮ้ย
กิ๊บมาแหละ
โอ้ย
บุรี
เฮ้ย
เอาเฮ้ย ใจเย็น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 รู้แล้วว่าคนร้ายคือใครนี่ไงนี่ไง
ดูสารอดตายแกตีตุยแล้ว
โทษโซล่าฉันไม่ได้ตั้งใจทุกอย่างมันเป็นอุบัติเหตุ
คุณครูอย่าไล่ตีคนอื่นถ้าไม่ใช่
ไอเวน
ตีคุณครูเลย
น่า
โอ้ย
ไอ้กิบบุรี
โอ้โห
กิบบุรีจริงด้วยกิบบุรีไม่ยอมโดนด่า
เดี๋ยวสุดท้ายเราก็เป็นฝ่ายชนะ
เดี๋ยวทุกคนขออะไรอย่างหนึ่งดิพอเข้าเกมใหม่ปุ๊บเนี่ยให้คุณครูโยนดาบคนแรกเลยได้ไหมแม่งตี
มันไม่ได้ตั้งใจมันเป็นอุบัติเหตุ
บ๊ายบายมันเป็นศิลปะป้องกันตัว
มันเป็นอุบัติเหตุอ่ะกิฟเล็กบอกว่าไปแล้ว
โอเค
เมื่อกี้เนี่ยเห็นแป้งกำลังไล่กิฟอยู่ดีๆคุณครูไปตีคุณแป้งเฉย
ใช่
เราตีคุณแป้งครั้งเดียวเราไม่ได้ตีคุณแป้งให้ตาย
นิสัยไม่ดี
เราตีคุณแป้งแค่ครั้งเดียวเอง
เรากำลังจะฆ่าฆาตกรแล้วกิฟเอาหัวแม่เราดมทำไมเหม็นจัง
ไม่ถามแป้งเห็นว่าฆ่าใครเหรอ
เราจะฆ่ากิฟนั่นแหละเราไล่ควันอยู่
เห็นเราเห็นรู้ได้ไงว่าเราเป็นคนร้ายอ่ะ
ไม่รู้เราตามลูวี่บอกว่ากิฟเป็นคนร้าย
ถามง่ายเลย
ง่ายจังเลยวะ
กิฟไม่ยอมโดนดาบอ่ะเราก็เลยรู้
ใช่
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
แต่เราเห็นก่อนเพราะว่าตอนทุกคนหยุดนิ่งกันเราเห็นคุณกิฟเดินออกไปไง
อ๋อเมื่อกี้นี่คุณเป็นเหรอ
ใช่คุณนิวบอกผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็นแต่ผมรู้เลยใคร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 เอื้อโอ้โหเห็นชัดเจนมากเมื่อกี้
มองไม่เห็น
เฮ้ย
ไปที่
คนตายยายไปๆอ่ะคุณวี่แหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คุณวี่ไม่ใช่คุณวี่ ไม่ใช่คุณวี่ไม่ใช่คุณวี่
เดี๋ยวนะโอ้ยเดี๋ยว
น้องไม้สู้สู้น้องไม้สู้ตายน้องไม้ไว้ลายขี่กวางชนตู้
เดี๋ยวต้องวิวตายคนเดียว
ไม่ค่อยน่าไว้ใจ
คุณนิว
เดินวน
ใครทำตัว
คุณนิวคุณนิว
ใครทำตัวไม่น่าไว้ใจมั่ง
คุณนิวเชื่อผมป่ะครับคุณนิวเชื่อผมป่ะครับ
โซล่าทำตัวไม่น่าไว้ใจ
ผมเห็นผมบอกคุณนิวได้อย่างเดียวว่าเห็นหลังขาว
เมื่อกี้เนี่ย ยังแข็งกันอยู่เลย
ปิดไฟได้ไหมได้โปรด
ตื่น
เปิดดิ
คุณวี่เชื่อผมผมใบให้
ไม่ต้องใบไม่ต้องใบ
โอ้ย
รู้แล้วใครเป็นโอ้โห เดี๋ยว
ตื่นตื่นตื่น
ใคร
คุณแป้งสู้สู้คุณแป้งสู้ตายคุณแป้งไว้ลาย
อะไรแบบนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงยังไงโอ้ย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 เอาคุณแป้งไม่ใช่คุณแป้ง
ฮะไม่ใช่เหรอ
คุณแป้งหาดีๆหาดีๆวิ่งไปคุณแป้งวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
ไป
นั่น
วิ่งวง
คนอะไรวิ่งได้ตอนที่หยุดนิ่ง
คนร้ายมีเพียงหนึ่งเดียว
คนร้ายมีเพียงหนึ่งเดียว
นี่เราหานี่เราอยู่คนละ map กันหรือเปล่า
map เดียวกัน map เดียวกัน
แต่มันเล็กนิดเดียวเองนะ
วิ่งกันคนละทาง
นี่ออกจาก map เราใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ออกจาก map ออกไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้
มาเอาอย่างนี้เอามาเจอที่จุด save
หาดีๆหาดีๆหาดีๆจุด save ด้วยนะมันหลีได้เหรอ
ไหนออกมาเจ้าคน
แล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็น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 นั่นนั่นนั่นเสียงยาเสียงยามาแล้ว
มันหายตัวมามีคนหายตัว
ฟันรัวๆแต่ไม่เห็นใครคืออะไร เอาแล้วเอาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โห เอายังไงคุณแป้งเอายังไงเอาคุณแป้งยังเดินขึ้นอยู่โอ้โหเรียบร้อย โอ้โห เต็มหลังเลยเต็มหลังเลยเมื่อกี้
อะไรอ่ะคุณแป้งมาหันหลังให้เขาทำไม
นี่เป็นวิชาซามูไรเลยนะนั่นอ่ะ
ตอนราคาดิวได้ปะถามหน่อยตอนแรก
คนที่ฆ่าผมใครวะ ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่อะไรอ่ะเพราะเมื่อกี้เห็นโซล่ากำลังวิ่งมาช่วยเรา
อ๋อไอคนที่ฆ่าผมคือโซล่านี่เอง อุ้ย
โซล่านายเป็นปะเนี่ย
คุณวีทำไม
ไม่ไว้ใจโซล่า
เอา
ไปนู่นเลยไปนู่นเลยไปนู่นเลยโยนดาบไปดิโยนดาบไปดิโยนดาบไป รู้แล้วใช่ไหมรู้แล้วใช่ไหม
เอ้ยนี่ไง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 นี่ นี่ไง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 นี่ นี่ไง โอ้ย เฮ้ย
อย่าอะไรคุณแป้ง
โยน
โอ้โหสุดยอด สุดยอด
ใช้
ตายใช่ไหม
เดี๋ยว
โซล่าเป็นกับใครเอ่ย
คุณนิวใช่ป่ะ <laughs>
โอ้โหเลยคงตีทีนี้ไปกับหมดหลอดแล้ว
แน่นิว
เมื่อกี้โซล่าที่เถื่อนมากเลยนะ
เราตีทำไม
โซล่าตีต่อหน้าคนอ่ะ
โทษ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 เมื่อกี้เราเห็นไม่รู้ใครตีเราก็ตี
ต่อหน้าคนเลย
ปิดไฟดิ
ไอ้ปิดไฟ
ใครเปิดไฟกระพริบ
เฮ้ยทำไมไม่อยู่ในห้องนี้ระวังหลังระวังหลัง
วิ่งเลยเอ้ยอย่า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 
เห็นแล้วใคร
น้องไม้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 
เฮ้ยนี่
ไอ้ยาไอ้ยาโอ้ย
เห็นควันอยู่ตรงนี้
เฮ้ยควัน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 ไหนควันไหนควันไหนลูกมาดูใครยิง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 
คิดว่าฮังเกอร์เกมนะเนี่ย
เออไอโซล่าอีกแล้วเหรอ
แต่เราติดเมาอ่ะเราติดเมาเลยอ่ะโอ้โห
<laughs>
เมื่อกี้ จะบอกเมื่อกี้นี่ยิงมั่ว
อ๋อโซล่ายิงมั่ว
เฮ้ยแต่โดนเราอ่ะเต็มเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าเราไม่เห็น
มองเกมกูนี้
เราไม่เห็นใครเลยแล้วก็ยิงปิ้วปิ้ว แล้วก็ไม่รู้ด้วยโดนอะไร
เลยอ่ะ
เป็นคนใช่ไหม
ฮะ
คุณครูแม่งฆ่ามั่ว
เอาตกใจไงไม่รู้เป็นใคร
ตายคราวหน้าต้องตายทันทีเลยเนี่ย
เดี๋ยวใครเป็นบ้าง
ก็มีโซล่ามีโซล่า
เรากับน้องไม้
อ้าวแล้วเราฆ่าแป้งไป เราฆ่าเราทำไมอ่ะเราเป็นคนบริสุทธิ์
เราเห็นโซล่าเลยโซล่ายิงธนูอยู่โอ้ยืนนิ่งยืนนิ่ง
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยใครตาย
ตายไปหนึ่ง
ใครตาย ใครตายใครตายคนฆ่าคนฆ่าใครตายใครตาย อ๋อ
ตอนนี้เราจะมาส่อง เราไม่ไว้ใครเราไม่ไว้ใจคุณครูเอาดาบมาดิเอาดาบมาเอาดาบมา
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาดาบใช่ไหมเอาดาบใช่ไหมเอาดาบใช่ไหมจะเอาดาบมะมาดิมาดิเราดาบไปใกล้มือผมดินี่ไงนี่ไง
เห็นคนร้ายเต็ม
เออเหอ
ตายตายตายไม่ได้
แม่บอกได้คำเดียวว่าคนร้ายเป็นผู้หญิง
น้องไม้
พี่กิฟเหรอไอ้พี่กิฟ
เข้า
คนร้ายมีเพียงหนึ่งเดียวนี่ พวกดวงวิญญาณมารวมกันที่คนร้าย
คุณนิวพยายามเข้าคุณนิวสู้สู้คุณนิวสู้ตาย
กับคนร้าย
คุณนิวสู้ตาย
อะไรคุณครูคุณเป็นกับเราไอ้บ้า
เราเชียร์คุณนิวไงคุณนิวสู้สู้
เรามาดูความรู้สึกของนิวคุงบ้างว่าเป็นยังไงบ้าง
คุณนิวรู้สึกไงบ้างตอนนี้ เห็นอะไรบ้างคุณนิวเห็นอะไรบ้าง
รู้สึกเป็นไงบ้าง
เห็นแต่ความ
สบายดี
ก็สบายดีอยู่
วิ่งไป วิ่งไป วิ่งไปกากบุรีวิ่งไป วิ่งไป วิ่งไป
โอ้โหโอ้โหนิ้วคุ้ง
ไม่ได้
นิ้วคุ้งสู้
เออเออเอาแล้วเอาแล้วการต่อสู้นี้ยังไง
เอาแล้ว
เอาการต่อสู้ครั้งนี้ ระหว่าง
ดับไฟนะครับเขาดับไฟ
ดับไฟด้วย
โอ้โหความมืดความมืดครอบงำ
น้องคนเดียวดับไฟแบบนี้คุณไม่เสียเปรียบหรอ
ไม่ได้เปรียบได้เปรียบ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ดวงวิญญาณมายืนเป็นสักขีพยาน
ดวงวิญญาณ
อยู่ไหน
โอมนะโมนะโมเลี้ยวเด็บ
อยู่ไหน
อืม
มีการเปิดไฟเกิดขึ้น
อืม
การเปิดไฟเกิดขึ้นแล้วเขาก็ดับไฟอีกแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วแล้วอาจจะมีพลังงานอยู่
นิดเดียวเอง
ก็เป็นได้
คนร้ายเราโหดนะเนี่ยคนร้ายเราชอบอยู่ติดมุมเนี่ยโหดนะเนี่ย
พยายามเข้าพยายามเข้าพยายามเข้าโอ้โหตายคู่สุดยอด
ตายคู่อย่างนี้ถือว่ายังไง
เสมอ
เสมอเสมอได้คู่
โหดโหด
อุ้ยทำไมเขาโดน
ขยับขยับมีคนฆ่าแล้วโอ้ my god ตอนนี้มันฆ่าแล้ว
ใคร
นี่ไง
คน
อุ้ยฆ่าเร็วมากคนนั้นคือใคร
คนร้ายคือใครกันแน่
ดวงวิญญาณมารวมตัวกับคนที่ตายใครเป็นนักฆ่า
จิ๊บปากจิ๊บปากจิ๊บโยนดาบจิ๊บโยนดาบ
แลกกันเลย
เอาเอ้ย
แลกกันเลย
เอาโอเครู้แล้วใช่ไหมรู้แล้วใช่ไหมมา
คนเดียวอะ
มา
ไปอยู่นั่น
ตีแล้วตั้งนี่
โอ้โห
เรียบร้อย
เรียบร้อยไม่ธรรมดา
การโยนดาบ
คนร้ายคือเสื้อเหลืองสองคนใช่ปะเฮ้ยเราเป็นคนร้ายที่ไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมกับน้องไม้ผมกับน้องไม้
ผมมาขยับได้ตอนแรก
เออเราเห็นน้องไม้ขยับเลยตีแล้วน้องไม้ตีเราทีเดียวตายเลย
ผม
ใช่เห็นน้องไม้ตีอยู่โอ้โหน้องไม้รีบตีไปอ่ะ
ไม่เขาถูกดันออกมานอกห้องอ่ะ
คนที่เป็นเขาดันไงเขาเดินได้
เป็นมันดันออกมา
ไม่ใช่มายานะมายา
เขาไม่เห็นอะไรเลย
ที่ปายาได้เหรอเมื่อกี้เนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ทำไมแป้งตายไวเหลือเกินนี่ครูแน่เลยใช่ไหม
นี่คุงทำไมเดินรอบๆอ่ะ
มีคน
โยนดาบมานี่คุงโยนดาบมาโยนดาบมา
ตายเปล่า
ไม่ใช่หนูแล้วเป็นไปจะเป็นนี่
โยนดาบคนนี้คิว
สามตาตอนนั้นอ่ะอ้าว
ไม่ขี้โกงอย่างนั้นนะสาม
ไม่เป็นโอเค
เฮ้ยทำไมเนี่ยยอมโดนด่าว่ะแสดงความบริสุทธิ์ใจมากเกินไป
ใคร
เฮ้ยโดนดาบโดนดาบ
นั่นไง
เดี๋ยวผม
โดนดาบเห็นไหมดาบเราดาบเราอ่ะ
เอาโทษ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 เออเออดีมากดีมากสายข้าจัดการ
วิ่งมองไม่เห็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
เหลือเท่าไหร่
ไปแล้วพี่แรกแล้ว
น้องไม้เหลือเลือดเท่าไหร่ลูกน้องไม้เหลือเลือดเท่าไหร่ลูก โอ้โห น้องไม้สุดยอดมากลูก น้องไม้ฉลาดมากลูกหัวลูกหัวลูกหัวเอาแครอทให้
แล้วหัวแล้วหัว
ดาบอ่ะ
เมื่อกี้น้องไม้เหลือเลือดเท่าไหร่อะลูก
เมื่อกี้เกือบ
เดี๋ยวดาบพี่ไปไหน
สาม หลอดอ่ะ
คุณวี่เราดาบ
ดาบไป
ดาบของเล่ม
เอาเหรอ
ได้แล้วตาย
คุณวี่แบบ
ใครเต้นเมื่อกี้ใครเต้นใครเต้น
คุณเจ็บอ่ะ
อุ้ยโอ้โหเราตายแล้ว
ไม่อื่นแป้งตายไวนะ
ทำไมเราอยู่ในพิกัดที่มันโอเค
ปลอดภัยตรงกลางไม่ปลอดภัยตรงกลางไม่ปลอดภัย
นี่
อะไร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 พูดอะปากโป้งเหรอปากโป้งเหรอ ปากโป้ง
ตายก่อน
อยู่ไหนกันเนี่ย คู่นี้มันเป็นบ่อย
บ่อยมาก
น้องไม้ลูกหัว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 
โอ้ยโดน
ล็อกอาชีพเฉย เฮ้ยใครดันใครดันผมใครดันผม
เดี๋ยวทิ้งดาบให้เลย
คุณนิว
เหลืองเหลืองเมื่อกี้เหมือนเห็นเหลืองเหลืองกระโดดนะ ไม่ใช่
ใครเอาดาบไป
ไหนใครเหลืองกระโดด
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
เห็นใครกระ
โยนไปแล้วโยนไปแล้วเมื่อกี้
ชาวโลกชาวโลก
ได้
ใครเหลือง
เมเด้เมเด้
ใครเหลือง
วอสองเรียกวอสี่
ตามเหลืองอะคิดว่าใคร แล้ว
ดาบเหลือง
คุณครู คุณครูอีกแล้วนะ
ไม่
เป็นอีกแล้วนะ
ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผม ผมก็บอกอยู่
โอ้ย
ไม่รู้ไม่รู้
ผมไม่รู้เลยผมไม่รู้เลยว่าใคร
เราตีเราอย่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 าตีเราตีเรา
เอายังไงยังไงยังไงเกิดมวยขึ้น
ยังไงยังไงยังไง
ไหน
คุณแป้งผมบอก
เดี๋ยวใจเดี๋ยวใครเข้ามา
คุณแป้งผมบอกได้คำเดียวว่า ผมเห็นเป้าหมายแน่นอน
เหรอ
วิ่งเข้ามาผมตีนะ
เฮ้ยเราไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็น
คุณวีสู้สู้คุณวีสู้ตาย
ทูมา
เราไปแล้วเราไปแล้วไป
ใช่ใช่ไหม
ระวัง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  เอาละเอาโอ้โหได้ไงชัดเจนชัดเจน
ชัดเจน
ชัดเจนมากเป้าหมาย
ชัดเจน
เออเออยังไงยังไงโอ้โหเอายังไงยังไงเอาโอ้โห คนร้ายอย่างนี้นี่เอง
เหลืองมันโผล่มาแค่นั้นน่ะ
นั่น
โอ้ยอย่าดันดิใครดันโอ้ดันมันไกลมากเลย
ใครดัน
ก็รู้แล้วว่าใคร
ดันเหรอดันเหรอ
ดันมาไกลมาก
ตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว ครูเป็น
โอ้ยเหลือน้องหลอน
มันไม่ใช่ครูตายยาไป
เออโซล่าโซล่าโซล่านั่นแหละคือคนร้ายนั่นแหละเออฆ่ามันตายเกมเกือบจบ
มันโดนคุณปายาใส่
ใส่ร้าย
โซล่ามันคือคนร้ายจริงๆเชื่อผม
โอเคไอ้โซล่ามันตายแล้วไม่ได้
ตายแล้วตายแล้วมันตายแล้ว
ไปดูแป้งฟันตาย
กันน้องวิวไปก่อนเลย
คุณแป้ง
ไม่ผิด
คุณแป้งไปไหนละ
โยนดาบมายิ้มบุรี
ได้
โอเค
2 คะแนน
เอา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 บวกกันเลยเอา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 
คุณเป็น
ใช่ไหมนิวคุงใช่ไหม
คุณ
ดื้อ
เอาแล้วเอาแล้วยังไงยังไงยังไง
ชัดเจนเลยชัดเจนชัดเจนมากแล้วจังหวะนี้
มีแค่2 คะแนนก็ไม่แบ่งเลย
แล้วทำไมนิวคุงได้ไป2 รอบเนี่ย
อุตส่าห์รอดตายจากการฆ่าคุณครูได้
เฮ้ยละหอนละหอนละหอน
คุณวี่คุณวี่คุณวี่คนร้ายคุณวี่คนร้าย
ไอ้นิวคุงคนร้ายนิวคุงคนร้าย
ไม่ใช่
ไม่
ใช่น้องไม้นั่นคุณวี่
ตกใจไปเลย
ระวัง
โอ้เป็นการต่อสู้ที่ดูเดือดมาก
ปิดไฟด้วย
น้องไม้สู้สู้
ไฟด้วยเหรอเปิดแล้วเปิด
เอาแล้วเอาแล้ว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 ระวังโอ้ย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 น้องไม้ตาย
ฆาตกรต่อเนื่อง
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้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 พยายามเข้าพยายามเข้าสู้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 ดูดันเข้าไปดูดันเข้าไป
สองคนเหมือนเล่นไม่จับกัน
เออโอ้โหดอกเดียว
เดี๋ยวคือไอ้ภาพเมื่อกี้นี้ทำไมนึกถึงหนังอินเดีย
คนเรา
นี่มันปายาอัดหน้าเราไม่เชื่อกัน
ใครวะใครคนร้ายออกนอกห้องไปแล้วอ้าว
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ใช่ บอกว่าไม่ใช่
ใจเย็นใจเย็น
อยู่
เดี๋ยวแม่งหลบมุมแป๊บ
อยู่อย่าง
ให้ยืนได้สัก3 วิหน่อยได้ไหม
เฮ้ยปิดไฟ
เลย
บอกว่าไม่ใช่ไม่เชื่อกันเลยไม่เข้าใจ
ไม่เคยเชื่อเองอ่ะเฮ้ย
โซล่า
ใจเย็น
ฉันอธิบายลักษณะ
ประชาชนมีสงบสุข
ฉันจะอธิบายลักษณะคนร้ายไว้ให้
เดี๋ยวนะไม่มีใครเปิดไฟเลยเหรอ
มืดมาก
อันนี้มืดจริง
พยายามเข้าคุณแป้งพยายามเข้าสู้ๆ
โอเค
เดี๋ยว
คุณนิวเปล่าคุณนิว
คุณนิว
แน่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 
ชัดเจน
นั่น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 เอาบวกกันบวกกันสองคนบวกบวกเอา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 เออเออเออโอ้โหชัดเจนเลย
โซล่าระวังโซล่าระวัง
อะไรอะไรใจเย็นใจเย็นเฮ้ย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 เอายังไงยังไงโอ้โหโอ้โหชัดเจนมากชัดเจนมากชัดเจนมากเอ้ยเอ้ยโอ้โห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 
มีครูคนเดียวแล้ว
เขา
รอดชีวิต
ตีไปดอกหนึ่ง
คุณนิวสู้สู้คุณนิวสู้ตายคุณวีไว้ลายขี่กวางชนตู้
เดี๋ยวนะสรุปเชียร์ใครวะ
แรงนกสองหัวใช่ไหม
คุณนิวไว้อะไรคุณวี่โดนยัดเข้าตู้เผาตาย
อ้าวเฮ้ยทำไมโหดร้ายคุณพี่
เฮ้ย
ตืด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 อุ้ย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 
อยากใช้ธนูเป็นมั่งอ่ะใช้ไม่เป็นอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลย
เป็นเป็ดเลยอ่ะโดนยิงอ่ะ นอนเป็นเป็ดเลยใครเป็นกับคุณวี่อ่ะ
แม่กับเรา
ใช่เราเป็นเกิดมาปุ๊บ3 วิคุณแป้งฟันเราหลังหัก
ใช่
เราอ่ะน่าสงสารสุด
เราเนี่ยต่อ
ละ
สอง
เฮ้ยเปิดไฟดิมืด
เออความสว่างให้ความสว่าง ความสว่างอยู่ใกล้ตัวเจ้า
คนบริสุทธิ์โยนดาบไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเรามีเรื่องจะสารภาพ
ตืดตืด
รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายของเราละเราจะเป็นคนคลั่ง
เออเอาเฮ้ยราคาผมทำไม
เอาโทษ
โอ้โหเรียบร้อย
โอ้ห้ามออกจากห้องเด็ดขาดเลย
คนร้ายคือใครคนร้ายคือใครคนร้ายคือใครเอาจัดการลุยลุย
ไปไหนดีวะ
ลุย
ไหน
เอาเหรอ
เอายังไงโอ้โหเรียบร้อยเลย น้องไม้สู้สู้น้องไม้สู้ตายน้องไม้ไว้อะไร
ก่อนจะเคลียร์ใคร
มาดูหน้า คนที่ฆ่าเรา
อ๋อเนี่ยผมจะดูหน้าชัดๆได้ดูหน้าชัดๆคนร้ายคนร้ายอยู่ดิเอาเฮ้ย ออกนอกแมปไปแล้ว
เราต้องเป็นวิญญาณตาม
เอายังไงยังไง ยังไงศัตรูนี้มีการบวกกัน
ระหว่างเฮ้ย ตอนนี้เขาวินวอล์กไปแล้ว
บินวอล์ก ออกแหวนรีมานาด้วยอย่าลืม
มา
ระหว่างกระต่ายน้อย
เอายังไงยังไงโอ้โหเรียบร้อย
ทำไมอ่ะ
มาคุยกันหน่อยดิ เราเป็น chaser ด้วยการฆ่าเราทำไม
เออ
ปลอมตัว ปลอมตัวไง
เรื่องนี้ต้องคุยกัน
นี่ไง
เลยอ่ะ
นี่ไงฆ่าเราคะแนน10 คะแนนแล้วเนี่ยเรานำเราสองคนที่แบบคะแนนเท่ากันแล้ว
นี่ไงคุณวี่กำตามทันแบบคูณ2
อืม
สอง
โอเคนี่ก็คือ Blackout Psycho นะครับ
เย้
ไม่เห็นมีไซโคเลย
เดี๋ยว
เอาก็นี่ไงแบบใครเป็น
ใครเป็นใครเป็น
พายุ
พายุอยู่ไหนอะไรวะพายุอะไรนั่นมันไซโคน
จริงๆมันก็สนุกดีนะแต่แบบตอนแหลไม่ค่อยเก่งอ่ะ
ไม่ใช้ยาไม่เป็น
แล้วแบบโดนฆ่าก่อนคนแรกด้วยนะ
คุณ แป้งว่าไม่เก่งแล้วแล้วเราล่ะ2 คะแนน
ต้องถามพี่ปุริที่แบบเนียนเนียนมากเนียนมาก
แม่จะบอกว่าคนที่ร้ายกาจที่สุดคือคุณครู
เอาผมเหรอผมเหรออีกแล้วนะ
ทรยศ
คุณครูที่ทรยศสุด เป็นหรือไม่เป็นก็ฆ่าทุกคน
ผมไม่ได้ตั้งใจคือผมตกใจไงด้วยความที่แบบตกใจตีมั่ว
มั่วอะไรเราวิ่งหนีคุณครูวิ่งไล่ตามมาตีเราคืออะไร
ไม่รู้ไงก็ไม่บอกไม่ได้ยิน
กิบปุริเนียนนะ
เนียนมาก
เออกิบมันเนียน กิบแบบอุ้ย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 ฟันหัวขาดเลย ไม่พูดข้ามทำเพลง
โหดมาก
ดักไว้ข้างหลังไงตุยตุยข้างหลัง
อ๋ออย่างนี้
เอาใช้ย่อยเหอะ
ตัวนี้ก็ดีแล้ว
มีข้อสงสัยว่าทำไมน้องไมค์เป็นบ่อยบ่อย
ใช่
พลังชมพู
ไม่รู้
ลืมไปว่าเคยมีค่า
เราได้เป็น
พลังชมพู
รอบเอง
ใส่เพิ่งวาดรูปยันเดเรจังไป
อ๋ออย่างนี้เองดูดันดูดัน
แล้วนั่นเป็นสี่รอบโดนฆ่าโดน Chaser ฆ่าสองรอบ
โอ้โห
เหมือนแป้งได้เป็น
เอาหน้าไปเล่นเอา
รอบไปมั้ง3-4 รอบ
มันน่าเล่นแบบผีบ้างไอ้อย่างนี้ ตอแหลไปตอแหลมา
เดี๋ยวอธิบายก่อนคือ Blackout Psycho เนี่ยเป็น part หนึ่งของ Blackout Series นะฮะเดี๋ยวจะมี Blackout Series ที่จะมีนะตอนนี้ก็คือ Blackout 3 ซึ่งจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นแบบที่มี Chaser Survivor เหมือนกันแต่ว่าวิธีการเล่นจะแตกต่างกันก็คือ จะมีโหมดต่างๆนะครับ อย่างเช่น ถ้าโหมดคลาสสิกก็คือ Survivor จะไล่ฆ่าอย่างเดียว ถ้า Survivor อยู่รอดได้ก็คือจะชนะ กับโหมด Killer ก็คือจะต้อง ฆ่าไปเรื่อยๆนะฮะไอ้ Chaser เนี่ยจะเกิดมาแล้วก็ฆ่าไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเวลามันใกล้หมดเนี่ยไอ้ Survivor จะได้ดาบแทนแล้วจะไล่ฆ่า Chaser แทน ส่วนอีกโหมดหนึ่งก็คือ คนที่ตายไปเนี่ยจะกลายเป็น Chaser minion ก็คือเป็นลูกน้องของ Chaser จะไล่ฆ่ากัน
นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าโปรโมทภายในคลิป
พี
ไม่อธิบาย
อ๋อโอเคโอเค
Blackout 3
โอเคโอเค
เขาอยากพาคุณแป้งไปเล่น RO นี้มากเลยอ่ะมันคล้ายๆกับอะไรนะ
ก็เอาอันนี้แหละ
คืออะไรอ่ะโอนี้
อืม
เอาอันนี้ก็คือญาติของคุณครู
แหละ
ไม่อธิบายให้เข้าใจคือแบบมันเหมือนไอ้นั่นอะ Dead Realm เออเหมือน Dead Realm มันเป็นรูปแบบของ Minecraft อะคุณแป้งจะมีคนเป็นผีแล้วก็คนก็วิ่งไปซ่อนคนอื่นเลยวิ่งไปซ่อนมีคนนึงเป็นผี แล้วผีก็ออกตามหาแต่ละคน
อืม
อยู่ในบ้านในบ้านร้างอะไรเงี้ยเออแล้วคนก็วิ่งไปหลบในตู้ไปหลบในนู่นห้องน้ำในนู่นในนี่ในนั่นในห้องลับในอะไรเงี้ย
อืม
ในชักโครก
เอาเดี๋ยวครั้งหน้าชวน
โอเคนะ
ได้ได้ได้
เย่
ครั้งนี้ก็บ๊ายบายเนาะ
บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายโอ้
โอ้โหร็อกมาก